สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถยนต์ใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Raize ปี 2026 รถ SUV ขนาดเล็กที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดจด มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่น่าประทับใจและราคาที่จับต้องได้บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ SUV สำหรับใช้งานในเมืองแต่ก็พร้อมลุยในวันหยุด ต้องไม่พลาดรีวิวนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Raize 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบตาข่ายขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเล็กที่เฉียบคมช่วยให้หน้าตาดูสปอร์ตและโดดเด่นมากขึ้น เส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแรง ขอบล้อถูกขยายให้ดูบึกบึนมากขึ้น เสริมด้วยราวหลังคาและสปอยเลอร์ท้ายที่ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังเพิ่มความสามารถในการใช้งานจริงอีกด้วย มิติของตัวรถมีความยาว 3,995 มิลลิเมตร กว้าง 1,695 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,525 มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 190 มิลลิเมตร ถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะกับการขับขี่ในเมืองอย่างมาก แต่ก็ยังให้ความรู้สึกกว้างขวางเมื่ออยู่ภายใน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารเราจะพบกับดีไซน์ที่เรียบหรูและเน้นการใช้งานจริง แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมวัสดุที่มีคุณภาพสูงในแต่ละรุ่นจะมีหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว 8 นิ้ว หรือ 9 นิ้วพร้อมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ครบถ้วน เบาะนั่งให้ความสบายรองรับได้ถึง 5 ที่นั่งและมีตัวเลือกเบาะหนังพร้อมฟังก์ชันเบาะอุ่นในรุ่นสูง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง ใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ในส่วนของขุมพลัง Raize รุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.2 ลิตร ซึ่งมาแทนที่เครื่องยนต์ 3 สูบ 1.0 ลิตรเดิมทำให้ได้แรงบิดและกำลังที่มากขึ้น เพิ่มความสนุกในการขับขี่พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน โดยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 6.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Raize ปี 2026 ได้รับการติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense 2.5 บวกที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ทันสมัยเช่นระบบเตือนการออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบป้องกันการชนพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ในเรื่องของราคา Toyota Raize 2026 มีราคาเริ่มต้นในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐและอาจเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 25,000 ดอลลาร์ในรุ่นสูงสำหรับประเทศไทยยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วง 750,000 บาทถึง 950,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก สรุปโดยรวม Toyota Raize ปี 2026 เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและความปลอดภัยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัด แต่ให้ประโยชน์ใช้สอยเต็มพิกัด ทั้งการขับขี่ที่คล่องตัวเทคโนโลยีที่ครบครันและระบบความปลอดภัยที่เหนือชั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม SR Car Review หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางครับ